เขาคิดว่านรกอยู่ใต้พื้นดินไม่ใช่ นรก มันอยู่ที่ภพที่เราสร้างขึ้นมาจากจิตใจของเราเองทำไมบางคนบอกว่าเวลาคนเราตายไปแล้ว
คนไข้จิตเวชเราหมายถึง คนไข้ที่มีความผิดปกติสามด้านก็คือหนึ่งอารมณ์ความคิดหรืออาจจะเป็นพฤติกรรมทำให้การใช้ชีวิตเขาเนี่ยมันผิดปกติไปไม่สามารถที่จะทำงานได้ปกติหรือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองแล้วก็คนอื่น
การลุมชุมชนครั้งนี้นี่น่าจะเป็นการลงครั้งที่ สามสี่ แล้วล่ะ
สอบถามข้อมูลจากตัวคนไข้คนไข้บอกว่า มีปัญหากับพ่อเลี้ยง
ว่าครั้งนี้ทะเลาะเรื่องอะไรคะ
หมา ต้มเขาให้หมาน้อยเราเอาไว้หน้าแล้วหมาใหญ่ไปกินแล้วเราเครียดหลาย
อืม
เอิ้นมาใส่ผู้เมียนะเอิ้นมาใส่ผู้โพว่าให้ผู้โพไล่ มาให้
แล้วหมาตัวใหญ่มันแย่งกินกินข้าวตัวเล็ก
พวกนางก็ออกมาเมียนแล้วก็จมให้พออีกละโมโหกะ เอามีดมาไล่ฟัน
แกใช้อารมณ์แล้วใช้มีดฟันพ่อเลย อันนี้แขน แล้วก็หนีไปน้ำตกห้วยเรา
ค้างคืนอยู่ตามป่าตามดงนะ
ต้องต้องได้ตามหากัน ผมก็พาไปส่งโรงพยาบาล
การมีอยู่ของโรงพยาบาลนี้ทำให้คนที่อยู่ในบ้านเขาเนี่ยรู้สึกปลอดภัยอะ คนในชุมชนต่างๆก็จะรู้สึกว่ามันมีความสงบในในชุมชนที่เขาอยู่ เราเป็นทางออกที่สำคัญสำหรับเขาเลยล่ะ ที่จะช่วยให้เขาเอาความหวาดกลัวหรือว่าความ รู้สึกวิตกกังวลอย่างเงี้ยค่ะคือ พามาหาเรา
สวิตขาดยาไปด้วยเนาะไม่ได้กินยา
ครับ
เป็นไงถึงมันขาดยาไปนะครับ
ลองไม่กินดูครับ
ทดลองไม่กินดูแล้วตัวคุณวินิพรรู้ยังว่าเราเป็นโรคอะไรมาอยู่ที่นี่
<laughs> ไม่ครับ
ยังไม่รู้เลยนะครับ
ครับ ผมต้องทำงานแม่เขาก็ทำงาน
ครับ
แล้วก็มีน้องคนหนึ่งออส
เราจะฟังแล้วก็การฟังเนี่ยเป็นคุณสมบัติสำคัญที่สุดของการที่เราจะทำงานจิตเวช พอฟังแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าโดยพื้นฐานจิตใจเขาว่าเป็นคนดีนะ แต่ว่าชั่วระยะเวลานั้นเขาเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อะก็เลยทำให้คนไข้ถูกตราหน้าว่าอ๋อเป็นคนบ้านี่
ก่อนหน้านี้ก็เราถามตัวเองตลอดว่าเอ๊ะทำไมคนไข้ต้องป่วยทางจิตด้วยเพราะอะไรต้องป่วย ก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีอยู่ยาเสพติดเอ่ย การเลี้ยงดูอีกแบบนี้ ก็รู้ว่ามันไม่ดีไม่ใช่ แล้วทำไมมันปล่อยให้มาเป็นคนไข้แบบนี้ได้นะ แต่จากการที่ได้ทำงานมานานๆก็เลยรู้สึกว่า บางอย่างมันสามารถควบคุมได้บางอย่างมันไม่สามารถควบคุมได้ ผู้ป่วยเองเขาก็คงไม่อยากป่วยเป็นโรคทางจิตเวช แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะไปควบคุมตอนเป็นเด็กได้เขาควบคุมสิ่งแวดล้อมไม่ได้
หน้าที่ของจิตแพทย์ก็คือการที่นอกจากเราจะดูโรคของเขาเราต้องไปเข้าใจ ชีวิตของเขาด้วย เขาเกิดมายังไงอ่ะเขา มีประสบการณ์ในชีวิตผ่านมายังไงคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นยังไงเนี่ยมันเลยทำให้วิธีการคิดเขาเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำความเข้าใจคนรอบๆข้างเขา อธิบายให้เขาเข้าใจว่าตอนนี้คนไข้เป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องช่วยเขา พอเวลาที่เขาอาการดีอะดูแลตัวเองได้มากขึ้นจัดการกับอารมณ์หรือว่าวิธีการคิดของตัวเองได้มากขึ้น อันนี้เราก็จะพาเขากลับไปที่บ้านเนาะ
พอรับกลับไหวไหม ไหว ไหวอยู่ลองดูบอกกลับไปกินยาที่บ้านเนาะ
รู้สึกไงบ้างครับเพื่อนเพื่อนได้ออกแล้ว
รอตามหลังไปครับ ถึงถึงวันแล้วก็ได้ออกเหมือนกัน
ถ้าเกิดครอบครัวก็พร้อมใช้ความร่วมมือ ชุมชนก็พร้อมใช้ความร่วมมือตัวคนไข้ก็อยากจะหาย มันก็จะไปได้ดีหน่อย แต่ว่า ก็จะมีคนไข้บางกลุ่มที่ออกไปจากเราแล้วเนี่ยที่บ้านเองก็อาจจะมองว่าโอ้ป่วย ก็ไม่ต้องทำอะไรหรอก หรือนายจ้างเกิดความกลัวเป็นคนไข้จิตเวชนี่ ไม่รับเข้าทำงานอีกก็เลยทำให้คนไข้ในในกลุ่มนี้รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า
แฟนผมนี่เป็นนักเรียนแล้วแม่เขาเป็นคนรวยผมเป็นคนจนแม่แม่เขาบอกว่าขอให้เป็นแค่เพื่อน อย่าเป็นอย่างอื่นได้ไหม เพราะว่าพ่อแม่เขาไม่ชอบผมครับหาว่าเป็นบ้าเป็นอะไรไปครับแต่ผมจะชอบเล่นกีตาร์หน้าบ้านเขาไอ้มีฝนให้ฟังประจำครับแม่เขาก็จะไล่ผมหนีประจำครับ เพราะว่าผมชอบเพลงนี้น้ำตาจะร้องพูดแล้วครับ
วันหนึ่งเราก็ถามตัวเองว่า เป็นไปได้ไหมที่เราจะทำให้เขารู้สึกมีคุณค่า การที่เราคนมีคุณค่าก็คือการที่เราทำตัวเป็นประโยชน์เนาะ ต่อตัวเองแล้วก็ต่อผู้อื่น ทีนี้ในก้าวต่อๆไปของเราเนี่ยเราก็เลยมองถึงเรื่องของอาชีพ เรามีโครงการที่จะทำในเรื่องของการรักษาแล้วก็ดูแลคนไข้ในแบบบูรณาการ ก็คือในช่วงเวลาที่เขาอาการดีแล้ว แล้วไม่สามารถที่จะออกจากโรงพยาบาลได้ด้วยการที่ว่าญาติยังไม่พร้อม ชุมชนยังไม่ยอมรับ ยังต้องใช้เวลาในการเตรียมความรู้ความเข้าใจกับญาติกับชุมชนเนี่ย เราก็จะฝึกในเรื่องของอาชีพที่เขาจะสามารถที่จะทำได้ อย่างถ้าเกิดจะทำการเกษตร พื้นที่บ้านเขาเขาเหมาะที่จะทำการเกษตรแบบไหน ทำยังไงให้เขาไม่เป็นภาระ เป็นหนี้เป็นสิน แล้วก็ เราจะพาคนไข้เราเนี่ยให้เขากลับไปมีประโยชน์กับตัวเองแล้วก็สังคมละ อันนี้คือก้าวต่อไปของเราที่ เราอยากจะทำ จริงๆมันเป็นสิ่งที่ยากมาก แต่ว่า เราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วก็คุ้มค่าถ้ามันสำเร็จ